สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาทำอีเวนต์เสริมที่เกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีนะครับ เป็นอีเวนต์ Magic Key นะครับ โดยการตามหากุญแจสีทองนะครับ เพื่อแลกของรางวัลในอีเวนต์นะครับ ของรางวัลในอีเวนต์ชิ้นที่หนึ่งนะครับ ก็มีปืนหมัดสวิตนะครับ ปืนหมัดสวิต บอกเลยจี้นี้เป็นจี้ยอดนิยม ที่สุดแล้วนะครับ ในเกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ตอนนี้นะ ถ้าอยากจะแลกหมัดเนี่ยต้องใช้นะครับกุญแจสีทองหกชิ้นนะครับ ต่อมานะครับออฟนะครับออฟนี่น่าจะเป็นออฟมาใหม่นะครับ เมื่อเราทอยผ่านพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีโอกาส หกสิบเปอร์นะครับ จะทำลายเมืองนะครับ ยกเว้นแลนด์มาร์กนะ แล้วถ้านะครับฝ่ายตรงข้ามป้ายสีเนี่ยป้ายสีแลนด์มาร์คของเราเมื่อเราทอยผ่านเนี่ยก็มีโอกาสนะครับ หกสิบเปอร์จะลบนะครับลบ ให้แลนด์มาร์กนั้นกลับมาเป็นของเรานะครับก็ใช้กุญแจสีทองหกชิ้นนะครับ อัญมณีสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นอัญมณีสี่เหลี่ยมสลับหลุมดำเจ็ดสิบเปอร์นะครับ ผมอยากได้มากๆเลยนะไอดีหลักของผมเนี่ย แต่ว่าไม่มีเพชรทำนะครับ อยากเอาไปใส่ให้อาซาหรือไม่ก็ใส่ให้ลูลูนะครับ ก็ใช้กุญแจสีทองหกชิ้นเหมือนกันนะครับ อัญมณีห้าเหลี่ยมนะครับ เ เริ่ม turn เนี่ยจะได้เงินนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์นะครับผม ผมว่า ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อ่ะไออัญมณีห้าเหลี่ยมอันเนี้ยแต่ว่าก็ใช้กุญแจนะครับกุญแจสีทองเนี่ยหกชิ้นเหมือนกันนะโอ้ใช้เยอะพอสมควรเลย อ่าการ์ดที่ถูกปลุกนะครับ วัตถุดิบที่จะใช้แลกการ์ดที่ถูกปลุกนะ ก็มีนะครับมีบิสกิต มีดิออนมีซิดนะครับ แล้วก็อาซานะครับ ใครอยากได้นะครับ ใครอยากได้การ์ดที่ถูกปลุกเหล่านี้นะครับ สี่การ์ดเนี่ยก็สามารถใช้กุญแจสีทองสี่ชิ้นแลกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจี้นะครับ เป็นจี้ วัตถุดิบที่จะใช้แลกจี้ที่ถูกปลุกเนาะ ก็มีรองเท้านะครับ รองเท้าไปในแถว เมื่อจบ turn ก็จะวางกับดัก spy เนาะ อันนี้ เรียกแปนอะไรนะ ผมจำไม่ได้ครับแปนอะไรแต่ว่า มันหาง่ายอ่ะแปนเนี้ยไม่ต้องแลกหรอกครับไม่ต้องแลก เดี๋ยวเราสะสมไอ้ที่การ์ด บี อ่ะแล้วเราก็ไปแลกไอ้ วัตถุดิบที่จะไปทำให้เป็น พวกจี้หรือการ์ดที่ถูกปลูกอ่ะเรามีโอกาสแลกได้นะไอเนี้ย หมวกไทเทเนียมใช่ไหมหมวกไทเทเนียมนี่ก็ ใครอยากได้ก็แลกได้นะครับ jetpack สร้างโล่นะครับ ใครที่อยากได้ก็แลกเอานะครับ ไพทาโร่ก็ เหมือนเหมือนก็จะแจกแล้วมั้งไพทาโร่เนี่ยเออ ส่วนอันล่างก็เป็น อ่า จี เอส หรือการ์ด S นะครับ อันนี้ น่าจะเป็นของแถมนะ ปะเราไปทำกันนะครับ มับเข้ามา อ่าอีเวนต์นี้นะครับ น่าจะสุ่มจากตรงนี้แหละ นะ ใช้ สี่ร้อย เพชรสุ่มนะครับ สี่ร้อย เพชรนี่มีโอกาสได้แล้วมั้ง ได้ มีโอกาสได้นะครับ กุญแจสีทองหนึ่งอัน แล้วก็ ไอ วัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบอัพ อัปเกรดการ์ดเนี่ย คูณสองนะครับ สองพัน ถ้า สองพัน ล่ะ มีโอกาสได้เท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะมีโอกาสได้ S นะครับ หนึ่งหรือสอง โอ้ ใช่หรือเปล่าเนี่ย ห <laughs> รือคูณห้าวะ เออ เดี๋ยวผมจะลอง ลองสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนนี้ สามพัน เนี่ยได้ชัวร์ๆ เออ สามพัน นี่ได้ชัวร์ๆ ได้กี่อันวะเนี่ย ดูดิ ได้กี่อันเนี่ย ไม่เห็นบอก หรือว่าได้แค่อันเดียวเนี่ย น่าจะได้แค่อันเดียวนะครับ ส่วนอันนี้ใช้ทองซื้อนะ อ่ะ เดี๋ยวใช้ทองซื้อไปก่อน ใช้หนึ่งล้านทองนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห <laughs> สี่ล้านเลย มันจำกัดที่สี่ครั้งนะครับ ที่ใช้ทองซื้อนี่ เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้ไปก่อน สี่ร้อยหนึ่งนะครับ เอ้ย สอง ที่จริงเราควรจะไปรับไอ้ที่เป็นทองก่อนนะเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราซื้อสี่ร้อยไปแล้ว เอา เดี๋ยวเราไปรับก่อน เราไปกดรับดูก่อน ดูที่ว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะ อันนี้ใช้ทองนะ ใช้ทองน่าจะเก็บ เก็บได้แค่หกวันนะครับ หกหรือเจ็ดวันนี่แหละ เอามา เปิดเลยนะ ปึ๊กเข้าไป เออฮือ วัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบ S คูณสอง วัตถุดิบที่ใช้อัปเกรดการ์ดนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่กุญแจสีทองนะ เอ้ย คูณสองแล้ว โอ้ย โอ้โห สี่ล้าน หายวับเลย แม่ อ่ะ อันนี้ สี่ร้อย เพชรนะครับ สี่ร้อย เพชร มา จะได้กุญแจสักอันไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ออกเลย เปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ ไม่ออกเลยนะ สี่ร้อย เพชร สี่ร้อย เพชร สองครั้งก็แปดร้อย หายไปแล้ว หายวับไปเลย เออ เดี๋ยวไปดูก่อน แพ็กการ์ดไม่มีนะครับ แพ็กการ์ดไม่มี อันนี้จี้ อันนี้ลูกเต๋าไม่เกี่ยวกันแล้ว ต่อไปก็นี่แหละ ผมว่าน่าจะใช้ น่าจะตรงนี้แหละ เออ น่าจะมีซื้อแค่ตรงนี้แหละ ไปดูอย่างอื่นบ้างดิ โอ้ มีขายนะ มีขาย โอ้โห อย่างแพงแมว อืมอืมส่วนในนี้ อีเวนจี้นะครับ ใครที่ อยากจะทำอีเวนจี้นี่ก็ใช้ทองซื้อได้นะ ไปกลับไปเถอะ น่าจะตรงนี้แหละ มา เดี๋ยว ผมจะลองเอ่อ เอาทุกแพ็คแล้วกัน เดี๋ยวซื้อ สามพัน นะครับ ซื้อ สามพัน สามพัน เพชรปั๊บ สองพัน เพชรแพ็คดิปั๊บ แล้วก็ สี่ร้อย เพชรเหรอ เฮ้ย อย่าเพิ่งซื้อดีกว่า ไปดูไอ้แพ็คนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยซื้อนะครับ อ่ะ ซื้อมา ได้ชัวร์ๆหนึ่งอัน สามพัน สามพัน นี่ได้ชัวร์ๆหนึ่งอันนะครับ มาแพ็ค สองพัน นะครับ แพ็ค สองพัน แพ็ค สองพัน นะครับ ปึ๊กเข้าไป โอ้โห โอ้อย่าหาทำเลยอีเวนต์นี้บอกเลยโคตรยากนะครับ เก็บเพชรไว้รอการ์ดใหม่ดีกว่า โอ้โห ไอดีหลักผมนี่คงไม่เอาแน่เลยอะ เดี๋ยว เอา สี่ร้อย อีกก่อน สี่ร้อย อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เหลือเก็บไว้ ห้าพัน มั่ง เอาไว้ทำอีเวนต์การ์ดใหม่ที่จะเข้ามานะครับ มา สี่ครั้ง เอสมาไหมลูก โอ้ ดีไง เอสมาแล้วแต่ว่าเป็นวัตถุดิบอัปเกรดการ์ดนะ โอ้ กุญแจไม่มาเลย เค โอ้ ไม่ออกเลยนะ เหมือนเจมจะมาทำลายเพชรอ่ะ เออ เหมือนจะมาทำลายเพชรอ่ะ ไม่อยากให้เนี่ย ไม่อยากให้ได้การ์ดใหม่กันอ่ะ เออ อ่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จะข้ามกันนะ อย่าไปหาทำนะครับ ผมแนะนำเลยอย่าไปหาทำนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย